กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนทุกคน สุหม่องสุบ่อนเด้อ ที่เข้ามารับชมช่องสาวบัวไล สวัสดี FC บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าอยู่ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวไลเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮากะมาเยี่ยมยามน้องหมวยนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เทื่ออันสิมาถามข่าวถามคราวว่าเป็นแนวใด อาการของนางนะ พาไปหาหมอเฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าเป็นแนวใดเนาะ เดี๋ยวสิถามนางก่อนพี่น้อง
น้อง ฝากช่องน้องอันหน่อยเด้อจ้า สบายดีพี่น้อง
ฝากช่อง ฝากช่องอันน้องนุ่น
<laughs>
แม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย อันคุ้มเฮานะ คุ้มเฮานะมีอันเด็กน้อย นี่สองแหละ
สอง น้องนุ่น สาม ซาร่า ซาร่า สี่
น้องปาตี้
ปาตี้เนาะ ห้า ไอ้เกล ห้าคน
ห้าคนคุ้มเดียว
เอาทำไม
เว้ย อันน้องเกเฮากะ ตอนตะกี้นะพี่น้อง คนละสภาพเลย ตอนนี้งาม เป็นตาฮักตาแพงคือหยังนี่ได้
เอาสบายดีนะแม่ลูก สบายดีลูกอะ สบายดี
ใช้เรียกมาบุญค่ะ เก น้องมวย บ่แม่นน้องเก น้องมวย นางมีหลายชื่อ บางคนก็เอิ้นเก บางคนก็เอิ้นมวย
เด สบายดี
ชื่ออะกะ
สบายดีลูก
ชื่ออะ
ผู้มาให้กำลังใจอันน้องมวยหั่นนะผู้
แม่น หลายคน
เจ้ยอ้าย อย่าเฮ็ดหั้น อย่าเฮ็ดนะ
เฮ็ดน้อง
มันฮ้อน
อ้าย กิด
สบายดีนะแม่
สบายดีป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวบัวไลเด้อป้าลุง ขอบพระคุณล่วงหน้า
เอ้ย เจ้ย
สบายดีป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่เด้อ ขอบคุณหลายๆ
คือมานางงามแท้ลูก เจ้าคือมานางงามแท้ เพิ่นน่ะ สบายดีคือกัน
สบายดีพี่น้อง
อ้ายเอ้ย อย่าเฮ็ดน้องลูก
สบายดีนะแม่ลูก โดย อวยไปพู้นหาป้าลุงพู้นลูก อวยไปหาป้าลุง สบายดีไหม สบายดี
อุ้ย แต่สั่ง เฮากะมาถามข่าวถามคราวเรื่องอันนางบ่สบาย
บ่สบายหลายมื้อแล้ว
เพราะว่านางนั้นบ่ค่อยกินข้าวตรงเวลา ก็เลยอันน็อก <laughs> ดัสโมเล เพิ่นก็อยากหัวนำเขา อยากไห้อันนั้นนะ
ไห้มันฮ้อน
ฮ้อนพี่น้อง
อาการเป็นอย่างไร บ่
อยู่ซื่อกับเป็นบ่เด่นนี่นะ ฮะ
เป็นอย่างไรตอนนี้
ไม่จิไปหูเนาะ บ่ฮู้เบื่อยังเลย
อยู่ซื่อกับเป็นวินไปเลย บ่ฮู้เมื่อ แม่นแล้วนะพี่น้อง เวลาเฮาเป็น เฮาเป็นหยัง เป็นวินน่ะ เวลานั้นมันวูบไปเลยได้
ไปเลย
เห็นหน้าที่แท้จริงพี่น้อง ตอนนั้นก็นางอะนะ นางบ่สบายเฮ้ย นางก็บ่สบาย ตอนนี้นางถือว่าหายขาดแล้ว เอาเด้อลูกเด้อ หายเละ หายขาดแล้ว
หามขึ้นรถพู้นแหละ
หามขึ้นรถ
คนละแข้ง คนละแข้ง
คนกับคนโตน้อยๆ เนาะ เด้ คนนี้นะหามนี่นะ นี่นะ
หาม
เบิ่งสังเกตเด้นะ นางออน นางออนนะกัน น้องอำ
แม่ น้องออนก็หามพี่น้องเอ้ย เอาแข้งหนึ่ง
คนละขาบ่ฮู้เมื่อบ่ ฮะ ป้า
บ่ไล่ก็เอาแข้งหนึ่งพี่น้องเอ้ย ซ่วยกันเนาะ หลายคนเด้ เพิ่นบ่มีแฮง
แข้งตกลงนะ
สองแข้ง ผู้นี้แข้งหนึ่ง ผู้นั้นแข้งหนึ่งเป็นสอง
แข้งคือสิบ่มีเลย
ตอนนางเป็นน่ะก็เป็นตากะบาปนางแล้วก็ทั้งไห้ทั้งฮ้องวิน
แม่น
วินแล้วก็คือถ้าแม่อะไรวินแล้วก็เงยคอขึ้นบ่ได้ มันหมุนลูกขวางลูกขวาง
เอื้อย อายุเฮาก็ 12 13 ปีเดียวกันนี่
ว่า <laughs> เป็นแต่ทั้งไห้ทั้งฮ้อง เป็นตากะบาปนาง
อายุยังเด็กน้อยอยู่ คนน่ะใหญ่กว่าเอื้อยแล้ว เฮ้ย ได้ซะ
งามได้พี่น้อง ไผอัน FC คนใดอันนั้นสนใจก็ติดต่อที่ว่า
ได้เด้อ
เอาเป็นลูกเลี้ยงก็ได้ หรือว่าเป็นอันน้องสาวก็ได้ เขาสิให้ไปเป็นอันเนื้อคู่คนอื่นน่ะคือสิบ่ได้ น้องยังเฮียนอยู่
แม่น ยังเฮียนอยู่ ยังเด็กน้อยอยู่พี่น้อง
ยังน้อย ยังเฮียนอยู่ ยังบ่ได้อันนั้นดอกพี่น้องเอ้ย ยังบ่มีความฮัก เนี่ย ยิ้มอีกแล้ว <laughs> ยังบ่มีความฮัก ยังฮักบ่เป็นเด้อ
เออ ลูก
นางยังเฮียน ยังเฮียนห้องใดก็ ม.4 ม.2 เอ้า
ม.3 ปีนี้
มี
3 ปีนี้
มีห้องใด ม.4
ฮอด ม.4
ม.4 เลย เออ น้อยกว่ามีบ่
สอง แม่
แต่ว่าก็โต ไล่เลี่ยกันเลย นางเป็นคนแบบว่ากะโตเนาะ เป็นคนที่ คนใหญ่ไว คนเป็นกะโต
ไปเกิดพร้อมกันน่ะ เขาบ่ได้จ่ายค่ารถ
อ้าว
หมอน่ะจ่าย
<laughs> ก็แม่นแหละ
อายุยังบ่ได้ฮอดได้ว่าซั่น อันจักปีว่าขึ้นไปว่างั้น 12 เนาะ 12 ปีกายนี่ ไปปีกายนี่ ปีนี้เฮาก็คันฮอดเดือนอัน 8 บ่ ครบฮอด 13 ปีนี้บ่ ปี 13 ไปปีกายนี่ ไปแล้วแหละ เขาเจ้าว่า โอ้ย ว่าซั่น ผู้นี้น่ะจ่ายเงิน หัวจ่ายแล้วนะ นั่งข้างๆ คันบ่ได้จ่ายว่ะ
แท้ๆ อายุส่ำกัน
เออ อายุส่ำกัน เกิดพร้อมกัน เขาเจ้าว่า
ของนางแหละคนเป็นกะโตเฮ้ย นางใหญ่กว่าหมู่ นางเป็นหัวหน้า นางต้องจ่าย
จ่าย
ตอนนั้น
ลูกบ่ดื้อได้ลูก
ตอนพาไปนะกะ บ่ได้อยู่ซื่อๆ
บ่อยู่ซื่อ
อย่าพาน้องปีนลูก อย่าพาน้องปีน
องุ่นเอ้ย มาสบายดีป้าลุงเนี่ยนะลูก มาเว้านำป้าลุงไวลูก
จับเด้อ จับเด้
อ บ่ดื้อได้ลูก
ตอนพาเพิ่นไปนะกะ เพิ่นวิน เพิ่นเวียง เพิ่นวิน บ่ฮู้เมื่อหยังนะกะ ทั้งไห้ทั้งฮ้อง กะบาบ
อาทุญาลูก สบายดี
แน่ ยิ้มอีก โอ้ย เป็นตาซังเอ้ย
บ่ดื้อ คันอีหล่าอยากนมนะ
ฉลาดคือหยังนี่ เฮ็ดคือแม่เฒ่ากองดูหาร้อยลูก
ย่างคือแม่ใหญ่ดูลูก
ย่างอันลังกงดูนะ เฮ็ดย่างลังกงดู
เนี่ย นี่ ตอนนางเป็นนะกะ เป็นตากะบาบ บ่ได้มืนหู บ่ได้มืนตา เอ้า แม่นหยัง
คน
โอ้
นอนให้เบิ่งก้นแล้ว
เฮ้ย เพื่อน
จุบลาลูก
เพื่อน เป็นเบิดพี่น้อง ฉลาดคือแม่
บายนะแม่ลูก
ฉลาดคือแม่ ฉลาดคือแม่
เป่า เจ็บหยังลูก
ดมยาดู
ดมยา
ดมยาดมแม่มวย ดมยาดมแนวใดลูก
สอนนี่เด้ มื้อมาตำอิดนะพี่น้องเอ้ย มื้อมาตำอิดบัดอัน นางมวยผัดนอน นอน เพิ่นพะย่างไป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  ว่าไปตบสนา นางมวย เสียงอะเมียงอีหอยแตกหยาบๆอยู่ว่าซั่น
จ้า ฮ้องเพลง
มาพี่ไว้ มาพี่
หล่าฮ้องเพลงดูลูก ให้ร้องเพลงให้แม่ติ๋วฟังดูลูก
ย่างคือแม่ใหญ่ดู
โอ้ บวด งามอี งาม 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 เอาแม่นาง เอาแม่นาง นาง
ท้องโต
โอ้ย ช่างเด้
จ้า
อัดแล้วประตูนะ
อัดแล้ว
บ่ได้อยู่ซื่อๆพี่น้องเอ้ย
แม่น บ่ได้อยู่ซื่อๆ เก็บ
เก็บตลอด เก็บปูใส่กระด้งคือว่าแหละ เฮ้อ เฮ้อ บ่เฮ็ดนะจ๊ะ เฮ้อ ตีนเหยียบไว้
ก็แม่มวยนะ แม่มวยเฮ็ดหยังผิดน่ะบ่ได้
ตี
เอามือใส่เลย
นั่น
ขนาดนอนจิตนอนตื่น
นั่น คู่หูแล้วแหละ
นอนตื่นสวยบ่ หรือว่านอนแล้วบ่บอกเพิ่นน่ะ แม่นเพิ่นไปเฮ็ดเลย
นั่น คู่ปราบนั่นน่ะแหละ หัวหน้า บ่จักว่าหัวหน้า
ปลุกบ่ติงแล้วก็เอาโลด บาดนี้หามือใส่
หัวหน้าแนวนั้นแหละ คือว่าอาการน้องมวยก็คือว่าดี
ดีแล้ว
ดีทุกอย่างแล้ว
หายปกติแล้ว
ตอนแรกอันเขาเจ้าถามว่าเป็นหยัง เป็นกระเพาะว่ะ แม่น เฮาว่าไปอยู่พุ้นว่ากระเพาะเนาะ แม่น แต่ว่าเพิ่นเขาเจ้าว่ากระเพาะเกี่ยวกับวินแน่ กินข้าวก็บ่ตรงเวลา
แม่น ข้าวบ่ตรงเวลา
อีกอย่างนางก็ว่าบ่อยากกินข้าวเพราะว่านางอ้วนนะ แม่น นางอยากลด <laughs> นางอยากลดหุ่น นางอยากลดหุ่นว่าซั่น
12 ปีอยากลดหุ่นแล้ว ตะกี้น่ะ 16 ยัง
อ้อย
ลุยลุย
อ้อยจักปีเลย
12
นั่น เบิ่งพี่น้อง สังเกตพี่น้อง ว้าย 12 ฮอดแล้ว
ฮะ
ฮอดได้ใด เจ้ยนะ 10 เดี๋ยวสิฮอด 11 เด้ อ้ายนะ 10 12 แล้วบ่จ๊ะ ว้าว ว่าน่า 13 แล้วบ่จ๊ะเอ้ย
เออ 13 ทำ 13 เดือน 8
นี่
ม.2 อยู่ได้จ้ะ ม.2 นะ
นี่อ้อยก็จะปีหน้านี่ ม.1 นี่ <laughs> จงใจเป็นหัวหน้าห้องบ่จ๊ะ ไปพี่น้อง 12 13
ลื่นกันปีเดียวบ่
My God เยี่ยมเยี่ยม
18 เดียว โตเด้
เฮาเดือน 2000 มัน 2000 แล้วเนาะ คือแม่นเดือน 1 ออกมาแล้วมันก็สิฮอด 19 แล้ว เดือน 1 เดือน 2 มา
18 ปีปลาย
นั่นแหละพี่น้อง น้องเก๋เพิ่นก็ถือว่าดีแล้ว หายแล้ว หายขาดแล้วพี่น้อง แต่รออย่าเป็นคือเก่าเด้อบาดนี้ สิได้หามกันอีกแล้ว
บอกกันเด้ว่าบาดนี้นะ คันว่าได้หามน้องมวยอีกนะ เตรียมโลด เตรียมหยัง เตรียมหามเฮานำ
น้องมวยสิทับ
เออ เพราะว่าบ่ไหวแล้วว่ะ
มื้อใดก็ไปยังคืนมายังคืนนี่บ่ ป๊าด พี่น้องเอ้ย พานางมวยไป
ฮอดพี้ 3 โมงยังบ่ได้นอน
จนแจ้งซะว่าสิได้นอนก็ดีพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวรับเดี๋ยวยังมาเตรียม
เพลีย เพลีย บ่ได้เพลียนะ เพลียนะ อุ้มนาง อุ้มนางขึ้นนางลง
จมจมลง จังว่าป๊าดโต มื้อน่ะเห็นน่ะ แบบเฮาก็บ่มีกระจิตกระใจ เฮาอยากถ่ายฮอดคลิป
นางบ่
น้องตายก็บ่แฮง เขาอักละอักอยู่เนาะ อักละอักอยู่
เข้ามา เด้องุ่นเด้ องุ่นเด้ เอาไหม
นี่องุ่นยังอ้าย นี่ขึ้นอันนั้น
อัดลูกอัด
เอาน้องมาลูก เอาองุ่นมาลูก
เพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อๆ ได้อันนั้นนะ
องุ่นเอ้ย มากินปูลูก มากาบ มากาบลูกล่ะ
พี่น้อง มาฮอดนี่ก็สิได้อำลาพาจาก ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องอ้ำ ช่องสาวบัวไลนี่เด้อพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆ จ้า
เฮาก็มาอัปเดตอาการของนาง เพราะว่านางดีขึ้นแล้ว แม่น หายแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะ ที่ส่งกำลังแรงใจมาให้น้องมวย แล้วก็ให้เอื้อยบัวไลเนาะพี่น้อง
โดย
กะสบายดีจ้า
อยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกคน สบายดี
สบายดีลูก สบายดี
สบายดี ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวบัวไลเด้อลุง คลิปหน้าพ้อกันใหม่
โดย บ๊ายบาย
ไปแล้วพี่น้อง
คือพ่อดิ นี่อัดใช่ไหม